ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ อ่า หัวพร้อมคนพร้อมครับกรรมการสั่งไปงัวกรรมการสั่งไปงัว อ่างัวตรงหัวเขาครับงัวตรงหัวเขานะไอ้แดงทิ่มไป แดงทิ่มไป ดำเนี่ยเข่ายาวกว่านะแต่แดงเข่าแคบกว่า ต่อหัวต่อเข่าได้เสียทุกกรณีครับต่อหัวต่อเข่าได้เสียทุกกรณี ไอ้ ดำท่อดำท่อ ถึงหัวต่อเข่าครับไอ้ สายแทงทั้งคู่นะสายแทงทั้งคู่นะครับ ป้อมสั้นนะครับตัวแดงนะป้อมสั้นนะ นะแต่สั้นนะครับ ตัวแดง ยาวๆนะครับ เฮ้ย แดงเกียร์ไป ดำเกียร์ไปแดงทิ่มไป แดง ตั้งใจแทงนะครับ จะได้ดู ตัวในหิ้วนะครับตัวในหิ้วนะ มีหิ้วแน่มีหิ้วแน่คนนี้นะสมาชิกคอยดูนะ ถึงหัวเขาอยู่นะครับงวดถึงหัวเขาอยู่นะ เฮ้ย ยังไม่มีอย่างนะยังไม่มีอย่างนะ โอ้แล้วเข่าตัวดำยาวกว่านะครับเข่าดำยาวกว่านะ ลูกหมูคู่ต่อไปครับลูกหมูคู่ต่อไป นาสอนเอียดนุ้ยสวัสดีครับผม ลูกหมูชนคู่ต่อไปครับ เอ้ยดำวิทไป หัวห้างมาได้นะคู่นี้นะอย่ากระพริบตานะครับ หัวห้างนี่หวดกันเลยนะ ปลายยอดดีทั้งคู่นะครับปลายยอดดีทั้งคู่ แต่ดำจะยาวกว่านะมือยาวกว่านะครับมือยาวมือ ยาวกว่ากว้างกว่านะครับ แดงนี่ได้ว่าอยู่ในนะครับ อยู่ใน ไอ้แดงทิ้งไปแดงเคลียร์ไป เฮ้ย เฮ้ยแดงทิ้งไป หัวห้างนี่เอาอาวุธดีทั้งคู่นะครับมีประโยชน์เติมตลอดนะ น่าจะบะมีนะครับบะมีนะ ราคาขึ้นมาเป็นเบียดนะครับราคาขึ้นมาเป็นเบียดนะ มือแดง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 นิ้วโป้งมาแล้วนิ้วโป้งมาแล้ว ดำนี่ไปแดงนี่ไป จังหวะสองต่อทั้งคู่นะครับ หัวห้างมาได้เลยนะไอ้แดงไอ้แดงทิ้งไป ฝ่ายแดงนี่แดงงามยอดเพชรเอกนะครับ ขวัญใจบ้านธงชัย พบครับขาวงามโคราชายอดจุมพิตนะครับไข่โคผู้ช่วยนพดล ชิงกันสองแสนนะคู่นี้ชิงกันสองแสนนะครับ ดำต่อนะดำต่อนะ ดำมือยาวนะไอ้แดงเคลียร์ไป แดงอัดไปแดงอัดไป ดำเวียนเวียนนะดำเวียนเวียนนะ ยังบ่มี บาดแผลนะครับยังไม่ตัวไหนเปิดบาดแผลนะ มีแต่หูแดงฉีกนิ้วนะครับ หูแดงฉีกน้อยหนึ่ง เฮ้ยดำที่มาไอ้แดงที่มา แดงที่ไป
ว่านะว่าใครอยากแทงใคร
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ดำต่อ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 
กระป๋องอ่ะก็ไหนได้ไรกระป๋องอ่ะถ้าจะนั่งก็ไหนได้อยู่ เอากระป๋องเดี๋ยวอย่างไรกระป๋องก็ไม่เอา ไม่ใช่ของปีเหรอ
ดูดำชนตัวดำนี่ชนแข็งแรงนะครับ
อ่าเตี้ย
ขาวงามโคราชายอดจุมพิตนะครับ สายดำน้ำเงิน เขียวพยัคฆ์โดเรมอนเหมือนว่าคู่ชนถอนไปนะครับเหมือนว่าคู่ชนถอนไปนะ ไอ้แดงพักไป แดงจี้ไปแดงอัดไป ดำเข้ามาดำเข้าไปดำหนึ่งเวียงดำเต้นไปดำคมไปดำคมไป ดำคมไปดำคมไปดำคมไป
บอกจิบไปอ่ะ เดี๋ยวกับป๋องไอ้เล่นนี่เล่นเพิ่มใจได้หมา เราก็ใช่ เออคนละเลย มันเย็นเราอยู่แล้ว
ไอ้ดำคมไปดำคมไป ดำที่ไป หัวหางนี่ไอ้ดำมันมือยาวกว่านะครับ แต่วงในนี่ดูเหมือนแดงทำดีกว่า เอ้ย เอาบอกกินนะ ดำเข้าไป ดำขึ้นไปห้อยนะ แดงที่ไป ดำเข้าไป แดงมันดูใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านะ เก้านาทีผ่านครับเก้านาทีผ่าน
วันนี้วันนี้เสียแล้วใช่ไหม กินเบียร์นี่หวานเจี๊ยบแล้วตอนนี้ไม่มีคำว่าขมเลย ตอนตอนนู่นน้องตอนนี้ว่า อ่า ขายไม่ดี ถูกตัวแหละ เขาต้องผมต้องเสียตัวอ่ะ
เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์โอ้โหไอแดงขี่มาแดงขี่มาแดงขี่มา แดงขี่มา ปัดลงปัดลงแต้มหนึ่ง เจ็ดเจ็ด นะหวยออกเจ็ดเจ็ดนะครับบนล่างห้าศูนย์นะครับล่างห้าศูนย์
บอล บอลอยู่ไหนอยู่เป็นต่ออ่ะว่าจิตเลยดีอยู่ต่ออ่ะอยู่อยู่เป็นรองว่าจิตเลยเดี๋ยวต่อ
เจ็ดร้อยศูนย์ศูนย์นี่มา สามเจ็ดเจ็ดบัตร ดำมันป่ะแดงเข้าไป ดำเดือกับบนไว้นะดำเดือกับบนไว้นะ
ตัวไหนไปก็ได้กิน
ดำเข้ามาดำเข้ามา
ได้ ทำไม่สู้
ราคาไหลต่อไปดำเลยนะราคาไหลต่อไปดำเลยนะ
ตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ยเป็นรองอะไรมาเยอะต่อนะสิ ว่าจิเล่หลักเขาจิเล่ต่อ
ถือหัวตะเขานะครับถือหัวตะเขานะ
ไป
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ ตัวขาวเป็นทายาทโคราชาอ๋อครับขอบคุณครับ แดงสมัยเด็กสามขวบเจอบอลไลน์มาแล้วอ๋อครับครับครับขอบคุณครับ เฮ้ยแดงจี้ไปแดงจี้ไป ไอ้แดงไอ้ดำยกไปดำยกไปไอ้แดงกับปะกัวนะแดงกับปะกัวนะ ไอ้แดงแค่ไปดำครบไปดำครบไป ดำเข้าเร็วออกเร็วนะครับ ประกบเร็วนะครับตัวดำนะไอ้ดำยอดไป ดำนิ่มไป ดำเข้าไปดำเข้าไป ไอ้ดำแค่ไปดำนิ่มไปดำนิ่มไปแดงถอยแดงถอยนะแดงถอยนะ ตัวแดงมียุดยุดนะครับตัวแดงมียุดยุดนะ ไอ้ดำต่อแพงแดงเยี่ยวมาแดงเยี่ยวมาแดงเยี่ยวมา แดงเยี่ยวมาแดงเยี่ยวมาแดงเยี่ยวมา แดงเยี่ยวมาขี้มานะครับตัวแดง เยี่ยวมาเปิดก๊อกโซ่โซ่เลยนะครับตัวแดงแดงถอยนะ ไอ้แดงเอ้ยแดงจะวิ่งแล้วแดงจะวิ่งแดงยอมแล้วแดงยอมแดงเลิกเลย แดงเลิกเลยนะแดงเลิกเลยนะ แดงเลิกเลยนะแดงเลิกเลยนะ ดำต่อแพงนะดำต่อแพงนะ ขาวงามโคราชายอดจุมพิตนะครับ คนใจผู้ช่วยนพดล
สามสิบพันหนึ่งนี้คือจะได้เท่าไหร่
หืม
สามสิบพันหนึ่งนี้จะได้เท่าไหร่
ใจเย็นนะมึงอย่ามึงอย่าเพิ่งนะนะบอส
สามหมื่น
มึงอย่าเพิ่งเครียดมึงอย่าเพิ่งเครียด
อ้าวไปแล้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 ว ดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียว ดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียว ต้านมาอยู่นะครับต้านมาอยู่นะ แข็งแรงนะตัวขาวนะครับ ให้ขาวไฟดำนะครับ อ้าวยอมแล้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 ว สิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีนะ ขาวงามโคราชายอดจุมพิตนะครับคนใจผู้ช่วยนพดลเป็นฝ่ายชนะนะครับพิชิตเงินรางวัลสองแสนบาทนะครับ